เลือกซื้อไอศกรีมอย่างไรให้ปลอดภัย การเลือกซื้อไอศกรีม ภาชนะบรรจุต้องสะอาดและปิดสนิท ไม่ฉีกขาด สังเกตได้จากการที่ไม่มีไอศกรีมรั่วซึมออกมา ตัวไอศกรีมต้องไม่มีสี กลิ่น หรือรสชาติที่ผิดปกติ และไม่เหลว หรือมีลักษณะเหมือนเคยละลายมาแล้ว ฉลากต้องแสดงรายละเอียดครบถ้วนและชัดเจน เช่น ชื่ออาหาร เลขสารระบบอาหาร สิบสาม หลักในกรอบเครื่องหมาย ORYOR ส่วนประกอบ ชื่อและที่ตั้งผู้ผลิต ผู้นำเข้า วันเดือนปีที่ผลิต และวันเดือนปีที่หมดอายุหรือควรบริโภคก่อน สถานที่จำหน่ายต้องมีตู้แช่แข็งไอศกรีม จัดเป็นสัดส่วนให้เรียบร้อย ไม่แช่ปะปนกับอาหารหรือสิ่งอื่นๆ หากผู้บริโภคพบผลิตภัณฑ์อาหารที่ไม่สะอาด ไม่ได้มาตรฐาน สามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วน ORYOR หนึ่งห้าห้าหก หรืออีเมล หนึ่งห้าห้าหก แอท เอฟ ดี เอ ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช ฝากกดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ